พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณแอลลิน เอ็ม บราวน์ สกอตแลนด์ สหราชอาณาจักร ในหัวข้อเรื่อง ปลอดภัยในพระเจ้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงแปด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ สี่ ข้อ เจ็ด แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ คุณแอลลีน เอ็ม บลาวเป็นพยานว่า
นับตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น พระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มีความสำคัญต่อดิฉันเป็นพิเศษ ที่โรงเรียนประจำ คุณครูจะอ่านพระคัมภีร์ให้พวกเราฟังในเช้าวันสุดท้ายของแต่ละภาคเรียน โดยในข้อที่แปด พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าจะทรงอารักขาการเข้าออกของท่านตั้งแต่กาลบัดนี้สืบไปเป็นนิจ เนื่องจากพระคัมภีร์ข้อนี้เกี่ยวข้องกับความตื่นเต้นของดิฉันที่จะได้กลับบ้าน ข้อพระคัมภีร์ตอนนี้จึงมีความหมายแฝงที่ทำให้ดิฉันมีความสุข พระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นเพลงสดุดีที่ดิฉันและสามีเลือกใช้ในงานแต่งของเรา ในอีกไม่กี่ปีต่อมา พระวจนะที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและความมั่นใจ ได้หนุนใจให้พวกเราในขณะที่พวกเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน พระสัญญาของพระเจ้าที่ว่า พระเจ้าจะทรงอารักขาการเข้าออกของท่าน ได้ทำให้พวกเราแข็งแกร่งอย่างมากในอีกหลายปีต่อมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพวกเราอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลในต่างแดน ตอนนี้ดิฉันเป็นพลเมืองอาวุโส สามีของดิฉันและลูกชายได้นำหน้าดิฉันไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และดิฉันก็พบว่า พระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มีค่ามากกว่าที่เคยเป็นมา บางครั้งความท้าทายดูเหมือนจะใหญ่เกินไปสำหรับดิฉันที่จะรับมือในตอนนี้ แต่แล้วดิฉันก็ได้ยินคำเตือนอันอ่อนโยนของพระเจ้าว่า เราจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของเจ้า และความกังวลของดิฉันก็มลายหายไป พระเจ้าทรงรักษาจิตใจของดิฉันตลอดหลายปีที่ผ่านมา และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะอยู่กับข้าพเจ้าเสมอ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน คู่แต่งงานใหม่ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงทั้งหลายขอวางใจในพระองค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอขอบพระคุณพระองค์ที่ช่วยให้ข้าพงทั้งหลายปลอดภัยจำเพาะพระพักตร์พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ